สวัสดีครับ วันนี้การเมืองณวันนี้ การเมืองมันก็คือเป็นเรื่องทุกวันเนาะ จริงๆทุกวันที่ การต่อสู้ทางความคิด เพื่อได้ครองอำนาจณตอนนั้นนะระยะเวลา สามสี่ ปี คนที่มีความคิดอย่างนี้หรืออย่างนั้นได้ครองอำนาจ แล้วก็เป็นการแบ่งแยกคน ตามพรรคการเมืองในความคิดผมนะ ครับผมแบ่งแยกกันได้คนตามความคิดอ่ะแต่มันก็ต้องยอมรับใน กฎกติกาเดียวกัน นักการเมืองควรเคารพกฎ ไม่ใช่ว่าหาช่อง ที่จะเอาเปรียบกัน ถ้านักการเมืองหาช่องที่จะเอาเปรียบจากกฎเพื่อให้ได้เปรียบคนอื่น ประเทศนั้นๆมันก็ไม่มีทางที่จะพัฒนาได้หรอกครับมันก็จะพัฒนาแบบบางกลุ่ม ทีละกลุ่มทีละกลุ่ม ถ้าฝั่งนี้ได้ขึ้นอ่ะก็มาฝั่งตัวเองฝั่งนี้ได้ขึ้นก็มาฝั่งตัวเอง ไม่ได้มีการมองภาพรวมทั้งประเทศจริงๆมันเป็นอย่างนั้นหมดมันเป็นการแย่งชิงมันเป็นการอะไรกันแน่ ในการเมืองบ้านเรานะ วันนี้ล่าสุดเนี่ย คือ มีข่าวแพร่มออกมานานแล้วแหละว่า ลูกนายกบรรหารจะพรรค ชาติไทยพัฒนาเนี่ยจะหยุดพรรคก่อนพรรคชาติไทยนะจะหยุดทำพรรคตัวเองสักแป๊บหนึ่ง เข้าไปร่วมกับภูมิใจไทย ตอนแรกมีข่าวว่าจะไป พรรคเพื่อไทย แต่พอทักษิณ โดนไอ้เก็บภาษีไปอีกหมื่นนี่นั่นคือสัญญาณที่เขาบอกให้รู้ว่ามึงไม่ควรมาพรรคนี้นะ เออปั๊บ ควรไปพรรคโน้น พรรคที่มีเส้น เส้นใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิด อ่าทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะได้อำนาจรัฐในอีกสี่ปีข้างหน้ามานะครับ อ่า มันก็โอเคแหละวิธีที่ต้องต่อสู้กันวิธีที่ต้องนั่นกันพูดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมกันก็ไม่ว่ากันครับ ถ้าเกิดว่าลูกนายกบรรหารไป พรรค ภูมิใจไทยอีก พรรคภูมิใจไทยก็เหมือนกับพรรคอัมโนของมาเลเซีย เหมือนกับพรรคไทยรักไทยเก่า คือไปรวมบ้านใหญ่ไปรวมพรรคโน้นพรรคนี้พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ย พรรคส่วนภูมิภาคทั้งหลายเนี่ย มารวมกันเป็นพรรคที่บุรีรัมย์ บ้านใหญ่ทั้งหลาย ก็มีโอกาสชนะการเลือกตั้ง มีโอกาสแต่ถ้า ประชาชนส่วนใหญ่ปฏิเสธ ก็ยาก แต่ถ้าดูทรงสีส้มตอนนี้ก็เนาะ ก็รู้สึกจะมีบ้านใหญ่มีตัวเด่นตัวดังเข้ามา อ่า